ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำปี 2565 นะครับนะก็อันนี้เป็นการพยากรณ์ทั้งปีนะครับนะก็เราก็จะจับเฉพาะดาวใหญ่นะครับในช่วงของปีนี้จะมีดาวใหญ่ย้ายอยู่ 3 ดวงก็คือดาวมฤตยูซึ่ง 7 ปีย้ายที่นะครับนะก็จะย้ายจากราศีเมษนะครับนะไปอยู่นะครับในราศีพฤษภนะครับของชาวราศีมังกรในวันที่ 7 กรกฎาคมแล้วก็จะมีดาวพระราหูนะครับท่านจะย้ายในราศีพฤษภนะครับมาอยู่ในราศีเมษนะครับในวันที่ 30 มีนาแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับจะย้ายนะครับไปเป็นเกษตราธิบดีในราศีมีนในวันที่ 8 นะครับเมษาเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ดาวมฤตยูเนี่ยเดิมทีนะครับนะอยู่ในภพของพันธุ ของชาวราศี นะครับมังกรส่งผลนะครับบางคนก็ยุ่งๆนะครับวุ่นๆเกี่ยวเรื่องของสถาบันครอบครัวนะครับญาติพี่น้องหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเงินตานะครับการศึกษาข้าวของนะครับต่างๆนะครับนะก็บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าดาวแจ็คพอตจริงๆสำหรับชาวราศีมังกรก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยว ซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับเดี๋ยวก็มีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยมีการโยกย้ายหรือมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะก็จะทำให้ยุ่งๆปวดหัวนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะก็จะออกไปแล้วในวันที่ 7 กรกฎาคมจะไปอยู่นะครับนะในภพของปุตตะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับนะคือ1นะจะทำให้เราเองมีไอเดียจินตนาการอันนี้ให้ดีเลยนะ คือดาวมฤตยูเนี่ยภพปุตตะเนี่ยจะทำให้เราเองเนี่ยมีไอเดียมีจินตนาการเวลาคิดอ่านอะไรยังไงเนี่ยจะลึกซึ้งนะครับนะแล้วก็จะได้รับผลดีจากวัตถุมงคลที่เป็นลักษณะพวก เขาเรียกเด็กๆในลักษณะต่างๆนะครับนะก็อย่างเช่นกุมารลักษณะต่างๆหรือวัตถุมงคลลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับจะให้คุณกับชาว ราศีนะครับมังกรพอสมควรเลยนะครับนะแต่ข้อเสียนะครับนะก็จะไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของบุตรนะครับบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับลักษณะประมาณนี้ได้หมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบุตรหลานลูกหลานหรือการลงทุนในสกุลเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์นะครับนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบเกี่ยวเรื่องของการเงินขายตรงอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับนะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาท เหมือนสโลแกนที่ว่าการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับแค่คุณคิดว่ามันคือความเสี่ยง คุณก็อย่าประมาทคุณก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับสามารถประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะครับนะแล้วดาวมฤตยูเวลาอยู่ในภพของปุตตะเนี่ยต้องบอกได้เลยไอเดียจินตนาการคุณจะสุดยอดเลยนะ สุดๆเลยบอกได้คำเดียวเลยนะครับจะดีมากๆนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับอย่างที่ผมบอกข้อเสียมีอยู่ก็ให้ระมัดระวังไว้แค่ เรื่องที่ผมแนะนำไปนะครับนะเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาและก็การลงทุนลักษณะต่างๆเนี่ยแค่นั้นนะครับนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จได้เช่นกันนะครับและที่สำคัญประมาทเลินเล่อนี่ห้ามเด็ดขาดนะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาว พระราหู ดาวพระราหูองค์นี้นี่แหละ นะที่จะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยคุณจะยืนหนึ่งในลักษณะของหลักทรัพย์ บ้านรถ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับเพิ่มพูนในลักษณะต่างๆดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนั่นหมายถึงว่าคุณเองจะสามารถนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินบางคนเนี่ยอยากจะขายที่ขายบ้านขายอะไรคุณมีเกณฑ์ที่จะขายได้นะครับนะมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆนะหลังวันที่30มีนานะคุณมีโอกาสนะครับแล้วด้วยดาวพระเสาร์เองกับดาวพระราหูท่านโยกเกณฑ์เป็น4ต่อกันอยู่ในเรือนธาตุทวารเหมือนกันเวลาให้ผลจะให้ผลรวดเร็วและรุนแรงแล้วเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะนั่นหมายความว่าชาวราศี มังกรคุณจะมีดาวคู่มิตรใหญ่ส่งกระแสถึงคุณนะครับนั่นหมายความว่าเวลาคุณจะได้อะไรคุณจะได้แบบมหาศาลได้แบบเยอะและดาวพระราหูองค์นี้เนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะครับนะได้ถึงตำแหน่งเทวีเลยนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับนะจะให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากเลยนะครับนะเทวีโชคโชคแบบได้มาแบบฟุกๆนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวและประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะท่านใดมีเงินมีทองเยอะเหลือมากๆคุณก็อาจจะมีการ ทำบ้านนะครับนะอสังหาของคุณต่างๆนะทำให้เป็นเงินเป็นทองแปรสภาพลักษณะต่างๆได้เลยหรือคนที่มีความสามารถพิเศษลักษณะยังไงก็แล้วแต่คุณสามารถใช้บ้าน นะครับเป็นโอมออฟฟิศทำนู่นทำนี่เปิดหน้าร้านขายของได้หมดเลยนะครับนะมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงเลยสำหรับชาวราศีมังกรอันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่ายินดีด้วยนะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งราศีที่ สุดยอดเกี่ยวในเรื่องของ connection ต่างๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะจะเป็นเกษตรในราศีมีนนะครับและท่านใดทำเกี่ยวเรื่องของสื่อออนไลน์นะขายของนะครับออนไลน์ในลักษณะต่างๆคุณจะโดดเด่นมากนะครับนะเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านจะเป็นเกษตรนะครับอยู่ในราศีมีนในวันที่8 เมษายนนั่นหมายถึงคุณจะโดดเด่น เกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะครับสังคมในลักษณะต่างมีการ support มีการช่วยเหลือสังคมในลักษณะต่างๆก็จะยิ่งส่งเสริมนะครับนะให้ชาวราศีมังกรคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างมากมายเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับนะ ใครที่มีดาวนะครับนะสหชาเป็นเกษตรคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณค้าขายอะไรก็แล้วแต่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคล้ายๆกับมีเทวดามาช่วยเหลือคุณในลักษณะต่างๆมีเทวดาเป็นเพื่อนฝูงนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางดลจิตดลใจให้คุณทำนู่นทำนี่นะครับนะให้คุณโดดเด่นอันนี้ต้องบอกได้เลยไปไหนมาไหนเดินทางลักษณะยังไงก็ แคล้วคลาดนะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับนะอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับนะสำหรับชาวนะครับราศีมังกรนะส่วนดาวพระเสาร์ เป็นเกษตราธิบดีเหมือนเดิมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ยังให้คุณกับดวงชะตาแล้วเสวยภูมิปโรเกือบทั้งปีเลยนะครับนะนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรคุณจะก่อร่างสร้างตัวนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จไปไหนมาไหนก็มีคนนิยมชมชอบคอยช่วยเหลือดาวพระเสาร์กุมลัคนานะครับนะก็ส่งผลให้คุณเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่อึดนะครับนะสู้ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคต่างๆนี่แหละที่จะเป็นจุดที่จะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรคุณก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะเอาละนะครับนะก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วท่านใดถูกใจมากครับอีกก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภะรวยรวยเฮงเฮงปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ